สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Story f p อ g a m e r นะครับผมวันนี้เราก็จะมาแจกนะผมเป็นไ d ดีแจกนะผมไอเดีน,น, ID นี้นะครับเป็น ID ดีของพี่นะผมกอ็อย่างว่าก็เหมือนกับการซื้อมานั่นแหละนะครับแต่เป็นการแลกเปลี่ยนนะผมแลกเปลี่ยนมานะครับก็เอามาแจกฉลองครบ4 0 0 0ซับสไครต์นะครับผมก็เป็นการร่วมสนุกนะครับผมอ่า ขั้นต้นเราก็ไปดูก่อนเลยนะผมว่า ID นี้มีอะไรเนาะอ่าก็ไปดูกันเลยนะผมเซิฟ RA นะครับเซิฟ RA นะ VIP 6นะครับผมเติมอีก650เเลื่อนเป็น VIP 7นะครับผมข้อมูลเบื้องต้นนะครับตัวละครก็มีตัวละครผู้หญิงฝั่งน้ำเงินนะผม เหลืออยู่8วันนะผมแล้วก็มีตัวผู้หญิงฝั่งแดงนะครับผมถามวนครับอ่าเกิดการกระตุกนิดหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยอ กขต้องอาวุธเปิดสี่ช่องนะครับผมแล้วก็เขาก็มีมีดบางกรดด้วยนะครับอ่าก็มีเหรียญชุบอยู่23เหรียญน,นะครับผมเครื่องประดับก็มีชุดเซ็ตอ่าไวไฟครบ4ชิ้นนะครับมีกระเป๋าในวงล้อนะผมมีหมวกไมครับธรรมดานะครับแล้วก็มีหมวกไหมครับสีทองนะครับ วงล้อใหม่วงล้อเมจิกโบหมุนไปหนึ่งครั้งนะผมวงล้อใหม่ยังไม่ได้หมุนนะครับแรงค์ระดับโก VII นะครับแรงค์ไมค้าเวอร์สามสิบเอ็ดแมกนสร้างเวลสามสิบสัมฤทธเวลสิบสองนะครับส่วนปืนก็มีตามนี้เลยนะผมก็เป็นดาร์กไนท์นะผมเวลเจ็ดนะครับผมแล้วก็เป็นฮาร์โร่ไนท์เวลหกนะครับแล้วก็เป็นซูเปอร์แอนดรอยนะครับผม อัพสายฟ้าแล้วนะครับยิงผีสบายเนาะแล้วก็มีปืนลูกซอง SM80 เวิ่เจ็ดนะครับผมส่วนปืนอื่นๆก็ดูเองนะครับอ่า <love> แล้วก็มีปืน Fox กบีเซิตอีเนะผมอัพแม็กแต่ยังไม่ได้อัพสายฟ้านะครับแล้วก็มี New Year a r u l a ูลนะครับผมอัพสายฟ้าแล้วนะครับยิงผีสบายนะครับ แล้วก็มีปืนก็อกสิบลายนะครับผมอัพแม็กแล้วก็อัพสายฟ้าแล้วนะครับแล้วก็มีปืน S Desert Eagle เวิลพูดผิดนะผมมีปืน S AK สี่สิบเจ็ดเวิลแปดนะผมแล้วก็มีปืน T Desert Eagle เวิลเจ็ดนะครับแล้วก็มีปืน S Desert Eagle เวิลเจ็ดนะครับผมมีปืน STI นะครับผมเวลเจ็ดนะครับแล้วก็มีปืนลูกซองไฟนะครับผมปืนลูกซองไฟนะอ่าแล้วก็มีปืนไอซ์สการับผมเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็มีปืนอีเวนต์ปืน M16A4 นะครับผมยังไม่ได้อัพสายฟ้านะครับแล้วก็มีปืนหายากปืนออโร M82A1 นะครับก็ให้ดูปืนหมดแล้วเนาะก็มีปืนที่หลายๆคนอยากได้กันนะครับผมส่วนหอ VIP ก็ซื้อของมีดมังกรนันเดียวนะครับผมไม่มีค์ดเดือนไม่มีคา์าอาทิตย์นะครับครับผมก็เป็นกิจกรรมร่วมสนุกครบ4,000ซับนะครับ จะแจกตอนที่ครบ4,000ซับแล้วนะครับผม4,000อ่า4,100ซับสไครต์จะแจกทันทีนะครับผมกับ ID นี uh, so ้นะครับ4,100ซับสไครต์นะครับจะแจกไ d ดีนี้ทันทีนะครับอ่ากติกาง่ายๆนะผมก็มีมาให้คำถามมาให้ตอบอีกแล้วนะครับผมมีคำถามมาให้ตอบอีกแล้วนะครับอ่าจะเป็นคำถามง่ายๆไม่ยากนะครับผมอ่าก็จะตอบว่าจะให้ตอบมาทั้งหมดเป็น คำถามแบบยาวๆาหน่อยนะครับผมฟังคําถามดีๆนะครับว่าคําถามมีอยู่ว่าพี่มีคําติดติดปากนะผมมีคําติดปากว่าคําว่าอะไรนะครับอมีคําว่าอะไรคืออย่างแรกนะครับผมอย่างที่สองนะครับก็คืออันนี้ต้องเป็นคนที่ติดตามเท่านั้นนะครับผมอย่างที่สองนะครับผมก็คือ อ่าตอนเนี <without> ้ยตอนนี <ligen> ้นะครับผมบอกเลยนะครับตอนนี้นะครับผมอ่าคนที่ติดตามเท่านั้นนะอ่าตอนนี้พี่มีปืนทั้งหมดกี่กระบอกนะครับผมมีปืนในคลังทั้งหมดกี่กระบอกนะครับรวมอาวุธทุกอย่างอ่ะไม่ใช่ปืนอย่างเดียวนะแต่เป็นอาวุธทุกอย่างในคลังเลยนะครับทุกอย่างอ่าบอกเลยนะทุกอย่างในช่องเก็บของของปืนนะผม มีทั้งหมดกี่กระบอกยกเว้นนะผมยกเว้นปืนที่เป็นวันจะไม่นับอ่ายกเว้นปืนที่เป็นวันมีดที่เป็นวันระเบิดที่เป็นวันไม่นับไม่นับระเบิดนะ <c oughs> นับเฉพาะปืนกับมีดนะครับผมสองอย่างนะผมทั้งหมดมีกี่กระบอกนะครับอ่าแค่นี้แหละครับคําถามอ่าไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไปนะครับผมกับคําถามนี้เพราะไอดีนี้ก็ไม่ใช่กาะครนะผมไอดี ID นี้ก็เป็นไอดีเทพระดับหนึ่งนะครับ ใครได้ไปก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมอ่าครับผมก็เป็นกิจกรรมร่วมสนุกแจกตอน4,100 subscribe ับสไครต์นะครับผมครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจกติกากันแล้วนะครับถ้าเข้าใจกฎกติกาแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับอ่าไม่ต้องทักมาในแชทนะครับไม่ต้องทักมาในแชทนะครับคอมเมนต์ในคลิปนี้อย่างใต้คลิปนี้อย่างเดียวนะครับผม อ่าครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ